สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทยานีบุษดี วันนี้เราจะมาพูดเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ค่ะ เราก็จะมาเริ่มกันที่บทกลเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงร้อยเรียงหลักคำพ่อสอน ปรับคำเป็นบทกลเอาไว้คอยเตือนจิตใจ เพียงพอและพอเพียง คำสอนพ่อที่ปราศรัย ระลึกในจิตใจ เชิดชูไว้ความพอเพียง ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตและการปฏิบัติแก่ประชาชน โดยยึดหลักทางสายกลาง ท่ามกลางมรสุมเศรษฐกิจที่ต้องเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไขนะคะ ห่วงที่ 1 คือพอประมาณ ห่วงที่ 2 มีเหตุผล ห่วงที่ 3 ภูมิคุ้มกัน 2 เงื่อนไขประกอบด้วย เงื่อนไขที่ 1 เงื่อนไขความรู้ ต้องมีความรอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง เงื่อนไขที่ 2 คือเงื่อนไขคุณธรรม ประกอบไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา และการแบ่งปันค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูความหมายของ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขกันนะคะ อันดับแรก 3 ห่วง ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ หมายถึงความพอดีต่อความจำเป็น และเหมาะสมกับฐานะของตนเอง สังคม สิ่งแวดล้อม รวมทั้งวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่น ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป และต้องไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น ห่วงที่ 2 ความมีเหตุผล หมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆ อย่างมีเหตุผล ตามหลักวิชาการ หลักกฎหมาย หลักศีลธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมที่ดีงาม โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆ อย่างรอบรู้และรอบคอบ ห่วงที่ 3 ระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับต่อผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม เพื่อให้สามารถปรับตัวและรับมือได้อย่างทันท่วงที ค่ะ ต่อมาจะเป็น 2 เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่ 1 คือเงื่อนไขความรู้ประกอบด้วยการฝึกตนให้มีความรอบรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน มีความรอบคอบและระมัดระวัง ที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผนและในขั้นปฏิบัติ เงื่อนไขที่ 2 เงื่อนไขคุณธรรม ที่จะต้องสร้างเสริมให้เป็นพื้นฐานจิตใจของคนในชาติ ประกอบด้วย ด้านจิตใจ คือการตระหนักให้รู้คุณธรรม รู้ผิดชอบชั่วดี ซื่อสัตย์สุจริต ใช้สติปัญญาอย่างถูกต้องและเหมาะสมในการดำเนินชีวิต และด้านการกระทำ คือมีความขยันหมั่นเพียร อดทน ไม่โลภ ไม่ตระหนี่ รู้จักแบ่งปัน และรับผิดชอบในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม ค่ะ เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าเศรษฐกิจพอเพียงมีลักษณะอย่างไร ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และมีความหมายว่าอย่างไร ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันกันนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงที่ประกอบไปด้วย 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ห่วงที่ 1 ความพอประมาณ ดิฉันก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการสอน ก็คือในการจัดการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นเนื้อหา เวลาในแต่ละวิชา หรือการออกข้อสอบ อีกทั้งเรื่องการสั่งการบ้านนะคะ ก็ต้องมีความพอดี ไม่มากจนเกินไป และไม่น้อยจนเกินไปค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือต้องเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของมัธยัสถ์ประหยัดอดออม พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี มีความพอประมาณในตนเองค่ะ เพื่อที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่นักเรียนค่ะ ห่วงที่2นะคะกับความมีเหตุผลก็คือเราต้องมีเหตุผลในการเลือกสื่อการสอนเลือกเนื้อหาการสอนหรือว่าจะเป็นการออกข้อสอบการให้คะแนนต่างๆเนี่ยเราอาศัยความมีเหตุผลทั้งนั้นเมื่อเราถูกซักถามเราก็จะสามารถอธิบายโดยใช้เหตุผลได้ว่า ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้ทำไมเราถึงต้องสอน การให้คะแนนตรงนี้ทำไมเราถึงให้คะแนนเท่านี้ ค่ะห่วงที่3นะคะการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะก็คือ เราเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา ต่างๆที่จะเกิดขึ้นมีการวางแผนการแก้ปัญหาไว้ล่วงหน้าและก็ต้องวางแผนว่าการแก้ปัญหาในเรื่องนั้นๆเนี่ยบทสรุปแล้วเนี่ยต้องมีคุณภาพและดีที่สุด อีกทั้งต้องไม่กระทบต่อสิ่งอื่นๆด้วยนะคะ ต่อมานะคะเป็น2เงื่อนไขนะคะ เงื่อนไขที่1คือเงื่อนไขความรู้ ในตัวคุณครูเองเนี่ยจะต้องมีความรู้รอบด้าน มีความรู้รอบตัว ทั้งในด้านทักษะวิชาการ ทักษะชีวิต หรือไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีต่างๆ เราควรหมั่นที่จะฝึกฝนตนเอง ค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องการสอน เพื่อที่จะได้นำความรู้ต่างๆเนี่ยมาวางแผนในการจัดการเรียนการสอนค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเงื่อนไขที่2นะคะ คือเงื่อนไขคุณธรรม ในตัวคุณครูเนี่ยจะต้องมีคุณธรรม ความซื่อสัตย์อยู่ในตัว มีความอดทน ขยันหมั่นเพียร ครูก็จะต้องมีความขยันอดทนในการสอน ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาใดๆ เช่นนักเรียนไม่ยอมมาเรียน หรือนักเรียนขาดเรียนบ่อยๆ หรือนักเรียนไม่ส่งงาน เราก็ต้องขยันที่จะทวงถามนักเรียน อีกทั้งครูเนี่ยจะต้องมีความซื่อสัตย์ในการวัดผลหรือการให้คะแนนกับผู้เรียนค่ะ อันนี้จะเป็นคุณธรรมที่สำคัญมากเลยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็จะฝากแนวทางการประยุกต์ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการทำงานนะคะ ก็คือเริ่มจากความคิดไปสู่การกระทำ เริ่มจากภายในไปสู่ภายนอก เริ่มจากตนเองไปยังผู้อื่น เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวออกไปไกลตัว เริ่มจากสิ่งที่ง่ายไปหายาก เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆไปหาเรื่องใหญ่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ